นะครับ เล่นตัวนี้แล้วกันนะครับ ดู เท่ๆดี อันนี้ตัวเกมผมเปิดและอัดเลยนะครับผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นก่อนนะครับ
Welcome to PigBang. Let's begin your training.
อันนี้เขาจะสอนนะครับ
Don't let monsters get into the tunnel.
นะครับยิงยิงยิง ยิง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  โอ้โอ้โอ้ไม่ตายสักทีนะครับ
You've run out of ammo. There's no need to wait until the end of reloading.
มีดาบให้ฟันด้วย
You can switch on to another weapon. Let's add firepower and learn how to use special skills. You'll need energy for that. You can get it by attacking your enemies.
มี skill ด้วยนะครับ นะครับ skill มาแล้ว มาแล้ว ยิงระเบิดนะครับ
The situation is getting hot.
skill ตัวนี้
Call for reinforcement.
เรามีลูกสมุนด้วยนะครับ แนว moba นะครับ ที่เขาเขียนไว้ในเกมนะครับ ภาพกราฟิกก็ ออกแบบมาได้สวยนะครับ พวกตัวละครพวกอะไรนี่นะครับ เรามี skill 2ตัวนะครับระเบิดไฟกับ
The situation is getting hot.
ที่เป็น
Tap the highlighted cells and build towers.
บูมแมลงนะ ครับ นะครับ มีป้อมปืนด้วย เหมือนแนว moba พวกนี้เลยนะครับ แต่เราสร้างเองป้อมปืน นะครับ ใช้ดาบมันกว่า
Let's test your skills in the real fight. Follow me.
อันนี้จบไอ้ที่เขาสอนแล้วนะครับ ธีมในตัวเกมนี่จะออกเป็นส่วนใหญ่จะออกเป็นแนวหมูหมดเลยนะครับ ทั้งเกมเลยส่วนใหญ่นะครับ เท่าที่เห็น
One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again.
ไม่แน่ใจว่าเล่นออนไลน์นี่ อันนี้เป็นตัวของบอทหรือว่ามีคนอื่นมาเล่นกับเราด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจ
You water point has been captured by enemy team.
ยิงยิง ผมดูแล้วไม่น่าใช่บอทหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ข้อมูล
Double kill.
เหมือนเราฆ่าเสร็จแล้วเราต้อง checkpoint ไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยครับ
You have captured the water point.
แล้วเราก็ไปต่อไปนะครับ checkpoint เสร็จแล้วก็
Your water point is under attack. You have lost the water point.
เรียบร้อยหนึ่ง เอามันมีป้อมปืนแล้วนะครับ ความชิบหายจะมาเยือนแล้ว แล้วทำลายก่อนนะครับ
Water point has been captured by enemy team.
มันต้องกลับไปนะครับ เราโดนยึด
Is under attack.
ต้องมา checkpoint ใหม่นะครับ
Unstoppable.
You have captured
ไปข้างบนนะครับ ไป checkpoint ต่อ เมื่อกี้เราโดนยึด
Your water point is under attack.
ยิงไปครับ ยิงไป
You have lost the water.
มันมีป้อมปืนอีกแล้วนะครับ ผมชิบหายจะมาครับ ต้องทำลายป้อมปืนก่อนนะ ผมได้เอาระเบิดไปกิน
Water point Has been captured by enemy team.
เหมือนจะโดนยึดไอ้นี่อีกแล้วนะครับ point
Your water point is under attack.
เนี่ยครับ
You have lost the water point.
เหมือนจะแพ้แล้วหรือเปล่าครับโดนยึดฐาน ต้องมาเช็คเริ่มใหม่เลยนะครับ เอาโอโดนอะไรไม่รู้ครับ
Double kill.
เรียบร้อยโดนเราโดนฆ่านะครับ อันนี้มันออกแบบมาเหมือนเกมพวก moba พวก ROV หรือเปล่านะครับ ตีป้อมยึดฐานแต่อันนี้ต้องเช็ค point ด้วย อันนี้เป็น skill นะครับ ผมลองกดดู มาอีกแล้วครับ
Point is under attack.
โอ้เขามาบุก ทำไมคอมมันเก่งจัง ผมว่าไม่น่าจะใช่คอมแล้วละมั้งครับ ตายอีกแล้วนะครับ มันเก่งกว่าทั่วไปนะ เพราะว่าถ้าหัดใหม่ถ้าเป็นบอทน่าจะอ่อนกว่านี้นะ อันนี้มันบุกฐานอย่างเดียวเลย ยิงครับ ยิงครับ ซุ่มซุ่มซุ่มยิง มันมาขึ้นมาข้างบนอีกตัวนึงละ ต้องยิงครับ ยิงยิงยิง มันมีเวลาจำกัดแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ด้วยนะครับเนี่ยครับข้างบน
You have captured the water point.
แล้วก็ checkpoint ตรงนี้ไม่ได้สักทีนะครับ
Your water point is under attack. You have lost the water point.
เหมือนโดนยึดอีกแล้วนะครับ เซ็งเซ็งครับเซ็ง โอ้ยน็อกน็อกน็อกมึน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  เอาลูกสมุนหนีครับ
Water point
เนี่ยไอหมูหานี่อีกแล้วเนี่ยครับ
enemy team.
มีพยาบาลใช่ไหม
Your water point is under attack.
ไอ้ลูกสมุนหานี่ต้องยิงครับยิงยิงยิง คิวมันหน่อย
You have captured the water point.
เนี่ยมีซุ่มมาเนี่ยครับ มันมาแบบนี้นี่เอง
Your water point is under attack.
ตายเลยครับ งั้นผมฝากตัวเกมไว้เท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ